สวัสดีค่ะ ชื่อยานิสาบุญไมนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบตันค่ะ เอกการโรงแรมปีสี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพินาปาโมค่ะ ชื่อเล่นชื่อนารินโรงแรมอีกสี่เซกสองค่ะ
สวัสดีค่ะธนรักษ์หัสจรรย์ค่ะ การโรงแรมปีสี่ sec สองค่ะ
เฮ้ยแกหิวว่าวันเนี้ยกินอะไรกันดีอ่ะ
อยากกินขนมอ่ะ
ขนมเลยเบื่อแล้วอ่ะ
ซุ้มก็ปิดเซ็งเซ็ง
อืม
ก็อยากกินอะไรหรอ
อยากกินขนมอะไรก็ได้ที่มันแปลกๆใหม่ๆอ่ะแก
แต่ฉันเนี่ยอยากกินชาไทยนะ ได้ชื่นใจหน่อยอ่ะ
เออ วันนั้นดูในเน็ต มีอยู่ เมนูหนึ่งเขาเรียกว่ามูสชาไทย
อะไรอ่ะ
ชาไทย
หมูชาไทย
ไม่รู้จักอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวทำให้กิน ไปปะ
จริงปะยากเปล่า
อร่อยเปล่า
อร่อยดีฝีมืออ่ะ
อือหือ
อื ม
เออ
อย่างนี้ต้องลอง
เออ ไม่รู้ซะแล้วเนี่ย ไปทำกัน
ปะ แล้วส่วนผสมที่จะต้องใช้ทำมีอะไรบ้าง
มันมีทั้งหมดสามส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งเป็นของเหลวก็จะมีนมสด นมข้นจืด แล้วก็ผงชาไทย ส่วนที่สองเป็นของคัสตาร์ดก็จะมีไข่แดงสามฟอง แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เนยละลายในอุณหภูมิห้อง ส่วนผสมที่สามก็จะเป็นส่วนของวิปปิ้งครีม จะมีวิปปิ้งครีมนี่นะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มันจะมีพวกของตกแต่งอะพวกช็อกโกแลต หรือว่าสตรอเบอรี่ก็ได้
ตามใจชอบที่เราจะต้องการแต่ง
ใช่ ใช่แล้ว
แล้ววิธีการทำขั้นตอนเป็นยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวทำให้ดูมาเรามาทำเลยดีกว่า
โอเค
อ่ะ เราก็จะนำนมสดมานะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป
อันนี้ในส่วนผสมของของเหลว
ใช่ แล้วก็ใส่ผงใบชา
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ตามสูตรที่เราได้ตวงไว้แล้วเรียบร้อย
อ่ะ แล้วเราก็นำมาขึ้นมาตั้งไฟใช้ไฟกลางนะ เพราะว่ามันจะได้สีของใบชา มันจะได้ไม่ไหม้ก้นด้วย อ่ะเราก็คนไปเรื่อย
เราต้องคนตลอดเวลา
ใช่ มันจะได้ไม่ไหม้ก้น อ่ะ เห็นไหมสีเริ่มออกมาแล้ว
ไวจริง สีน่ากินมาก เป็นสีของชาไทยผสมกับนม
ใช่แล้ว อ่า มาต่อไป อ่ะ ระหว่างที่รอส่วนผสมแรกนะ ส่วนผสมของของเหลว เราก็จะมาทำส่วนของคัสตาร์ดกันนะ แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปสามฟอง อ่า อย่างเงี้ย
คือเราต้องแยกไข่ขาวด้วย
ใช่ เราต้องแยกไข่ขาวออกจากไข่แดง ต่อไปใส่แป้งสาลี่
แป้งสาลี
เราคนไปเรื่อยๆ เราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่แป้งข้าวโพดลงไป ไม่งั้นมันจะเป็นก้อน
แป้งสาลีต้องใส่ก่อนแป้งข้าวโพด
ใช่ อ่ะ พอเข้ากันแล้ว
ต่อไป
แป้งข้าวโพด ไปลงไป ตามส่วนผสมที่บอกไว้ข้างต้นเลยนะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน อ่า ตอนนี้เราจะใส่วิปครีมนิดนึง ประมาณสิบ สิบกรัม ใส่ลงมาหน่อย นิดเดียว เพราะว่าแป้งจะทำให้ไข่เป็นก้อน เราต้องใส่ของเหลว อ่าพอเข้ากันแล้วนะ เราก็จะเอาน้ำตาลทราย มาใส่
ใส่หมดเลย
อืมใส่หมดเลย คนให้เข้ากัน
ให้น้ำตาลทราย
ละลาย
ละลาย
อ่ะ ตอนนี้ก็ได้สีที่ต้องการแล้วนะ เป็นสีส้มๆอย่างนี้ อ่ะ ต่อไปเราจะทำการกรองใบชาออกก่อน เพื่อที่จะให้เหลือแต่ส่วนผสมของนมเป็นสีส้มๆอย่างนี้เลย
ใบชาเราจะไม่เอา
พักไว้ก่อน
ชา
ร้อนจริงๆ ต้องเห็นหรือเปล่า เป็นสีอย่างนี้อาจจะมีผงชาหน่อยเพราะว่าตัวกรองเรามันรูใหญ่ไปหน่อยนะ
ก็คือเอาเหลืองใส่น้ำใส่น้ำนม
ใช่ใส่น้ำใช่
ก็จะได้เป็นสีส้ม ที่เป็นสีชาไทย
ใช่แล้ว ต่อไปเราก็จะเอา อันเนี้ยใส่ลงไป
ชาไทย
ส่วนใช่ส่วนผสมของนมเนี่ยใส่ลงไปครึ่งเดียวพอนะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลเนี่ยมันละลาย ครึ่งเดียวพอ อ่ะคนให้หน่อยสิจ๊ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายที่เราใส่
คนเร็วๆหน่อยก็ได้เพราะว่าความร้อนจะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนม ละลายหรือยัง
กำลังจะละลาย
รอแป๊บนึงนะ
ละลาย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ละลายแล้วเรียบร้อย
อ่ะ ต่อไปก็จะนำส่วนผสมที่ผสมกับไข่แดงตัวคัสตาร์ดแล้วเนี่ย เอามาต้มอีกทีหนึ่ง นี่
เทกลับลงไปสู่ในหม้ออีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ เราจะใช้ไฟกลางเท่าเดิม แล้วก็คอยคนอยู่ตลอดให้มันเป็น เหมือนสังขยา แต่เป็นสังขยาแบบชา เราจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันงวด งวดก็คือ ใช่
เข้ากัน
ต้องรอหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมก็กำลังงวดแล้วนะ เราก็ยกลง แล้วเราก็จะใส่เจลาตินลงไป
แล้วก็
เจลาตินอันนี้เราแช่น้ำมาแล้วสองแผ่น
อ๋อแต่นี่คือยังไม่ได้แช่
เป็นแบบนี้ ก็ใส่เนย หยิบเนยด้วยค่ะ
เลย
เนยด้วยสิ
หมด ทั้งหมดเลยที่เรา
ใช่เลยเนยเนยอันนี้ละลายอุณหภูมิห้องนะ
เตรียมไว้
ถ้าเกิดมันเย็น มันจะจับตัวเป็นก้อน
อันนี้คืออุณหภูมิห้องแล้วเรียบร้อย
ใช่ ร้อย
ใส่ไป
ตีไปให้มันเข้ากัน
อันนี้ก็จะนวด
ใช่
เข้าด้วยกัน
พอเราคนไปเรื่อยๆมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้โห
เหมือนสังขยาเลยเนาะ เคยกินไหมสังขยาแบบสีส้มอ่ะ
นวดแล้ว
ถ้าเอาขนมปังมาจิ้มนะ
น่ากินมาก
อย่างอร่อย
ก็ไม่ยาก
ใช่ อ่ะ อันนี้ก็พักให้มันเย็นก่อน เราจะพักให้มันเย็น แล้วส่วนต่อไปเราจะมาทำส่วนของวิปปิ้งครีม ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของวิปปิ้งครีมนะ เราก็จะใช้วิปปิ้งครีมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกัน เทลงไปเลย กล่องนี้มีสองร้อย เห็นไหม แล้วก็ตีเร็วๆ
ให้มันขึ้น
ให้มันขึ้นฟู
ต้องใช้ทักษะการตี
มันต้องเย็นจัดนะ ถ้าไม่เย็นจัดมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าใครมีเครื่องตีก็จะดีกว่า อันนี้มันจะเมื่อย เพราะมันก็จะขึ้นยากมาก
เป็นการบริหาร
เป็นการบริหารกล้ามเนื้อ
เราก็ตีจนกว่ามันจะขึ้นฟู
ใช่
วิปปิ้งครีมขึ้นฟูขึ้นมา
ใช่แล้ว สนใจไหม สนใจไหมคะ อ่า นี่เห็นไหมมันขึ้น
โอ้
มันจะเป็นเหมือนวิปปิ้งครีมตั้งยอดแล้วเห็นไหม
ตั้งยอด
แล้วเราก็จะใส่ไอซิ่งลงไป จุ๊บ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 
ตามอัตราส่วนที่เราได้เตรียมไว้
ก็คนให้เข้ากัน
ตามข้างต้นนะคะนี่แหละคือวิปปิ้งครีมที่
ใช่
ขึ้นยอดแล้ว
ยอดแข็งแล้ว อ่า ต่อไปก็จะเป็นการ อืม
ตะล่อม
เราล่อมนะ ใส่ไปนิดนึงก่อน
คัสตาร์ดกับนมเข้าด้วยกัน
ใส่ไปนิดเดียวนะ เดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนถ้าเราใส่
ค่อยๆตะล่อมนะคะตะล่อมให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
ตอนนี้หนึ่งรู้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้บอกไป ไม่งั้นจะไม่มีคนช่วยพูด
อ่าแต่นี้ค่อยๆทยอยใส่ลงไปจะได้ง่ายต่อการตะล่อม
เสร็จแล้วเห็นไหม
พอเข้ากันสีจะนวลเนียนเป็นสีเดียวกันสวยงาม
เย็นเชีย
น่ากินมาก
ใช่ วิปปิ้งครีมอย่าตีนานนะคะเดี๋ยวมันจะ มันจะแข็งอ่ะถ้าตีนานมันจะ ไม่เนียน
เราก็ตีแค่พอให้
ตั้งยอด
เข้ากันพอตั้งยอดพอแล้ว
แต่ถ้าใครมีเครื่องมันก็จะเร็วกว่านี้ นี่ก็จะเมื่อยมือ
ใช่มันจะง่ายค่ะ
ทีละนิดทีละหน่อย ไปด้วยกันตะล่อม อ่ะเราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะเป็นเนื้อมูสเป็นสีชาไทยสวยๆเลยอ่ะเราก็จะมาอันนี้เป็นน้ำชา
ที่เรา
ต้มเอาไว้อ่ะเราจะทำเป็นเหมือนเป็น
ผสมกับนมแล้วนะคะ
layer
ไล่สีของ
ใช่แล้ว
มูสกับน้ำชา
เราใส่ลงไปด้วย
จะไล่มากไล่น้อยตามความต้องการ
ให้มันสวย
เลย
ๆใส่มูสลงไป อ่ะ และอันนี้เราจะเอาไปเข้าแช่เย็นนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็จะได้เป็นเนื้อ
ให้มูสเซ็ตตัว ก็จะมาตกแต่งกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ตอนเย็น
นี่ค่ะ
เราเลือกแก้วได้ตามสไตล์ของเรานะ
อยากจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ ไล่ชาให้สวยงามก็ได้
เป็นขนมที่มีความผสมผสานระหว่าง ตะวันออก
ความเป็นไทย
อ่ากับตะวันตก
ใช่ ใช้ของที่ประเทศไทยเรามี อันนี้เราก็เปลี่ยนจากไล่ข้างล่างมาไว้ไล่ข้างบน
ไหม อ่า
ก็ตามใจชอบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าแช่ตู้เย็นกันนะคะ
ไหนเสร็จหรือยัง
นี่เสร็จแล้วจ้า
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
มีสองรูปแบบ แต่ว่าเหลือต้องเอาไปแช่ตู้เย็น
ยอด
อ๋อทานยังไม่ได้เลยเหรอ
ยังไม่ได้ค่ะ เราต้องไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวก่อน
อย่าตากะอย่าตากะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก่อนละกัน
ขอบคุณนะคะ เร็ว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  เราก็ต้องรอนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นที่เราแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ
ตกแต่งเราเดี๋ยวเราให้หนึ่งตกแต่ง อาเชิญค่ะขอสวยๆ
ก็ตกแต่งนะคะ ตามใจชอบเลย
ขอสวยๆนะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็
ถ้าไม่สวยทำใหม่นะคะ
ยังไงเราก็ราดลงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะให้มันดูน่ากิน
น่ากินเหรอ
น่ากินสิคะ
น่ากินก็ได้
ก็ถ้าใครชอบช็อกโกแลตก็ใส่อันนี้ไปอีกก็ได้นะคะจะเป็นคิทแคทหรืออะไรก็ได้
อะไรเยอะมาก
ใช่ ก็ตามสไตล์แต่ละคน
เราดูมูสเซ็ตตัวเราก็จะเป็นหยุ่นๆนะคะ มันจะไม่แข็งมาก
ก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือใครชอบสตรอเบอรี่ก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปได้
แต่นี้เราเน้นเป็นช็อกโกแลต
นี่ค่ะเราจะเป็นช็อกโกแลตกับชาไทย
ไม่มีดอกไม้ต้นไม้
ขนมมูสชาไทยนะคะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก วัตถุดิบก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
แถมเออไอเดียก็เก๋กู๊ดค่ะ มีการผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออกอีกด้วยค่ะ
ก็อยากจะแนะนำเมนูมูสชาไทยนี้นะคะให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปของพวกเราวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย